สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หก tarot นะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนกันยายนนะคะ ของชาวราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ และท่านที่มีลัคนาตามปฏิทินไทยก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ และวันนี้ก็ขออนุญาตใช้เวลาประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะ คือตอนนี้แม่หมอกำลังเปิดนะคะ คอร์ส สอนนะคะ เอ่อ ไพ่ยิปซีนะคะ หรือไพ่ทาโร่ฉบับพื้นฐานนะคะ ซึ่งลงรายละเอียดทั้งหมดถึงแหล่งที่มาแล้วก็การทำนายนะคะ การตีรายละเอียดตีความต่างๆนะคะ เปิด วันที่ เก้า กันยายนนะคะ วันที่เสาร์ที่ เก้า วันเสาร์ที่ สิบ กันยายนที่ตึกอาคาร อ่า บ้านดอนสังกพันธ์ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ที่คำบรรยายนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็คลิกไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะคะ คอร์สนี้จะเรียนเป็นเวลา สอง วันนะคะ โดยเราจะมีเวิร์กช็อปอยู่ใน อยู่ในคอร์สนี้ด้วยนะคะ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ ลงรายละเอียดลึกนะคะ อาจจะไม่ใช่พื้นฐานทั่วๆไปนะคะ แต่เป็นการ จับมือทำจับมือสอน แล้วก็ให้รู้บริบทของไพ่ทุกๆใบในการทำนายนะคะ ประโยชน์ในการเอามาใช้ก็คือ ใครอาจจะเอาไปต่อยอดทำเป็น ดูดวงเสริมรายได้ได้ หรือเอาไปทำ คอนเทนต์ต่างๆได้ หรือเปิด เปิดไพ่ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เราสามารถต่อยอดได้เยอะโดยที่แม่หมอเองก็จะไม่ได้กักกักเลยนะคะ จะไม่กักเลยนะคะ จะปล่อยให้สุดฝีมือเลยนะคะ แล้วก็ขอครูบาอาจารย์ด้วยว่าขออนุญาตสอน แล้วก็เผื่อแผ่นะคะ ออกไปท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเรียนคอร์สสองวันนะคะ ก็เชิญติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องของการทำนายดวงกันเลยนะคะ ของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ ชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่าสีจอมันจะมืดไปนิดนึง ชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพ่อปู่ขอแม่ย่านะคะ ขอองค์พ่อองค์แม่เมตตาด้วยนะคะ ขอพลังจักรวาล สื่อสารมายังไพ่นะคะ พอแล้วมันสว่างไปค่ะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมษ Ace of Swords หนึ่งดาบนะคะ สองดาบ อืม หนึ่งดาบ สองดาบนะคะ อย่าเพิ่งสับสนนะ เอ่อ Five of Cups รู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณ เพิ่งที่จะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคหรือการงานหนักๆหน่วงๆมานะคะ แต่ว่า รู้สึกว่า ชาวราศีเมษเนี่ย ตอนนี้เหมือนกับกำลังชั่งใจอยู่หรือกำลังคิด อยู่ว่าจะ เอ่อ ตัดสินใจยังไงกับเรื่องบางเรื่องนะ เหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษที่จะต้องใช้เวลาใช้ ใช้ความตัดสินใจใช้ เขาเรียกว่าการเป็นตัวเองนะคะ การเป็นตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองนะคะ ที่จะ เอ่อ เลือกบางสิ่งบางอย่างที่บางครั้งบางอย่างมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามัน ถ่วงชีวิตเรานะ หรือมันไม่มีประโยชน์อะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เกิด เอ่อ ปัญหาขึ้น หรือว่ามันทำให้เราเสียเวลา ในจุดที่มันควรจะเป็นน่ะนะคะ ซึ่งชาวราศีเมษตอนเนี้ยกำลังครุ่นคิดอย่างหนักนะคะ ว่าจะเอายังไงดีนะคะ กับเรื่องของ อาจจะเป็นของ เกี่ยวกับบุคคลหรือเกี่ยวกับการงานนะคะ เกี่ยวกับบุคคลหรือเกี่ยวกับการงาน ซึ่งคุณต้องใช้ ใช้ความละเอียดรอบคอบในการที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกทางเดินทางไหนนะคะ ซึ่ง ในแต่ละทางเนี่ยมันก็มีข้อดีของของมันเองนะคะ ไพ่ The Devil ก็ขึ้นนะคะ The Lover ก็ขึ้นอีกเหมือนกันนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีเมษรู้สึกว่า เอ่อ อาจจะหลงทิศทางไปได้บ้างนะคะ อาจจะหลงทิศทางไปได้บ้าง แต่ไพ่ The Sun ก็มีเหมือนกัน การหลงทิศทางในที่นี้หมายความว่าก็ ถ้าท่านใดที่กำลังดีอยู่ กำลังแบบดวงขึ้นเลย กำลังทำอะไรอยู่ดีไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งหลง เอ่อ มัวเมาไปกับสิ่งที่กำลังพบเจอ หรือกำลังประสบอยู่ว่ามันจะดีตลอดไปเสมอไป แม่หมออยากให้มันดีตลอดไปเสมอไปอะนะคะ แต่ไม่อยากให้หลงงมงายกับสิ่งที่ได้มา เราต้องมีสติแล้วก็ยับยั้งตัวเองอยู่เสมอในสิ่งที่ได้มา คุณกำลัง คุณกำลัง เอ่อ เป็นที่จับตามอง คุณกำลังประสบความสำเร็จในชีวิตขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งของชาวราศีเมษ อาจจะเกิดจากการที่คุณลงมือทำมาก่อนหน้านี้ และมันกำลังเริ่มส่งผลที่ดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน มันจะมีบางอย่างหรือมีงานสองงานสามงานก็ช่าง เราชาวราศีเมษอาจจะต้องตัดสินใจทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อการเติบโต ทางด้านการงานที่มันเป็นงานหลักหรือมันเป็นงานที่สร้างรายได้ให้กับคุณจริงๆแล้วนะคะ ถึงเวลาที่บางครั้งคุณก็ต้องเลือกแล้วนะคะ เพราะว่า คุณจะเอ่อ คือจริงแหละความสามารถของคนมันมันไม่เท่ากันนะคะคุณบางคนก็อาจจะทำได้เอ่อ หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแล้วก็ดีทุกอย่าง แต่บางคนบางท่านมันก็อาจจะไม่ใช่นะคะ บางอย่างก็ดี บางอย่างก็ไม่ดี หรือว่าเอ่อเสมอตัวนะคะ ไม่ไม่ได้แบบดีหรือไม่ดี ซึ่งถ้าเรามา ประมวลภาพกันแล้วเนี่ย ถ้าเรา จะมาเสียเวลากับบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันถ่วงอีกบางอย่างไหม เราก็ต้องเลือกอะนะคะ เราก็ต้องเลือก เราจะต้อง เลือกในสิ่งที่มันใช่สำหรับตัวเรา การใช่อาจจะไม่ใช่การชอบก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งในช่วงนี้ชาวราศีเมษถึงรู้สึกว่าสิ่งที่ใช่ มันไม่ได้ทำ อ่า ให้เราได้อย่างที่เราคิดอะค่ะ แต่สิ่งที่เราทำบางอย่างที่มันได้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษต้องใช้ เอ่อ พละกำลังความคิดนะคะ แล้วก็ประมวล เขาเรียกว่าประสบการณ์ต่างๆที่คุณเดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว เพื่อที่จะเลือกแล้วก็จะตัดทิ้งบางสิ่งบางอย่าง เพื่อจะได้เดินหน้าต่อไปได้นะคะ เพื่อจะได้เดินหน้าต่อไปได้ แล้วใน The Sun เกิดขึ้นในพื้นฐานของอนาคตอันใกล้นะคะ อนาคตอันใกล้เนี่ยหมายถึงว่าคุณจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของความรักหน้าที่การงานนะคะ คุณพร้อมแล้วที่จะเป็นคนคนนั้นนะคะ เป็น The Sun เป็น เป็นเด็ก เป็นเด็กผู้ชายที่มีความสดใสนะคะ เป็นลูกพระอาทิตย์ มีความสำเร็จในตัวเองนะคะ ดอกทานตะวันขึ้นเต็มไปหมดนะคะ ใน ในบริบทของไพ่เขาก็บอกว่าคุณนะคะ พร้อมแล้วที่จะคว้าชัยหรือคว้าความสำเร็จมาอวดโชว์ใครๆได้นะคะ คุณไม่ใช่บุคคลที่ล้มเหลวในชีวิต หรือคุณไม่ใช่บุคคลที่ทำอะไรแล้วมันไม่สำเร็จหรือสำเร็จได้ยากนะคะ ชาวราศีเมษเป็นชาวราศีที่ ต่อสู้กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเฉลียวฉลาดนะคะ และความที่เป็นคนอึดถึกทนด้วยก็ว่าได้นะคะ พระราชานะคะ The Emperor เอ่อ จักรพรรดินะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะกอบกู้สถานการณ์หรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตหรือปัญหาการงานปัญหาใดๆก็ตามที่ ที่คุณพบเจอที่ชาวราศีเมษเจอเนี่ย คุณสามารถผ่านพ้นได้ และคุณก็กำลังเข้าใกล้เส้นชัยไปได้เรื่อยๆนะคะ Page of Pentacles แต่บางครั้งการลงทุนบางสิ่งบางอย่าง คุณก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ หรือบางครั้ง เด็กถือเหรียญกับสองดาบอยู่ด้วยกัน เขาหมายความว่าบางครั้งคุณก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรน่ะ เอ่อ บริวารลูกน้องหรือถ้าใครมีบุตรก็ให้ระวังนะคะในช่วงนี้ บุตรบริวารอาจจะทำให้เสียทรัพย์นะคะ อาจจะทำให้เสียทรัพย์ หรืออาจจะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นในที่ทำงานในงานที่คุณทำหรือในบ้านถ้าเป็นลูกเราลูกหลานเราก็อาจจะสร้างเรื่องเอ่อให้เราปวดหัวนะคะ หรือเสียทรัพย์ได้ แต่ก็ไม่ได้ทรัพย์ก้อนโตอะไรนะคะ แต่มันก็ก็มีโอกาสวุ่นวายแล้วก็แก้ปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอ่อในเดือนกันยายนนี้เรื่องของการงานความรักไปได้ดีนะคะ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องของบุตรบริวารบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ อ่าการลงทุนบางสิ่งบางอย่างถ้ามองแล้วมันไม่ มันไม่ควรทำชาวราศีเมษต้องระมัดระวังในการลงทุนครั้งใหม่ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่า The Tower หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ การลงทุนในครั้งนี้คุณต้องใช้ความคิดความรอบคอบแล้วกันอยู่กับตัวเองให้มากๆ วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์แล้วก็เอ่อดูความเป็นมาเป็นไปว่ามันมีโอกาสไปได้มากแค่ไหนที่จะขยายกิจการหรือที่จะรับอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนกันยายนนี้ ในครึ่งเดือนแรกของกันยายนเนี่ยยังไม่ควรที่จะขยับตัวแรงนะคะสำหรับชาวราศีเมษควรที่จะทิ้งระยะเวลาไปสักระยะหนึ่งให้ไปถึงช่วง ยี่สิบ กว่าของเดือนกันยายนชาวราศีเมษได้ อ่า The World นะคะ The World เนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะมีงานการต่างประเทศ หรือว่าคุณได้ค้าขายกิจการของคุณเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ เป็นที่รู้จักมากขึ้นการค้าการขายถ้าใคร import export ก็อาจจะมีโอกาสที่จะขยายฐานลูกค้าได้หรือว่ามีออเดอร์เพิ่มขึ้น ถ้าใครทำเกี่ยวกับออนไลน์ การออนไลน์ของคุณจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วๆไปมากขึ้นนะคะ เป็นที่รู้จักในออนไลน์ โด่งดังในออนไลน์มากขึ้นนะคะ แต่บางอย่างคุณก็ได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ก็ต้องลงทุนลงแรงนะคะ ลงทุนลงแรงลงสมองเพื่อที่จะให้ได้มาในสิ่งนั้นๆ แต่ในไพ่แล้วเนี่ย แม่หมอคิดว่าการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีเมษที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเปลี่ยนความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีนะคะ แต่อาจจะต้องระมัดระวังหรือว่าอาจจะต้องคิดให้รอบคอบ เพราะสุดท้ายแล้วไพ่ The World ขึ้นก็หมายถึงเป็นไพ่ที่ดีในสำรับเลยสำหรับสำรับหนึ่งนะคะ ในไพ่ไพ่ชุดใหญ่นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณ จะผ่านพ้นอะไรมาก็ตาม คุณจะหนักหนามาแค่ไหนหรือยังไง ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้ไพ่คู่นี้ขึ้นคู่นะคะ สองใบนี้ขึ้นคู่นะคะ หมายความว่าประสบการณ์ต่างๆ การทุ่มเทการทำงานของคุณต่างๆ ที่คุณทำมานะคะ มันจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จและคุณสามารถเป็นที่รู้จักของคนในโลกออนไลน์ หรือในโลกงานที่คุณทำ มีคนสนใจคุณมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณก็อาจจะยังไม่ได้ต้องการให้มันแบบไปไวอะไรขนาดนั้น คุณอาจจะยังไม่เตรียม อ่า พื้นฐานอะไรหลายๆอย่าง คุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะ เอ่อ เติบโตเร็วขนาดนั้น แต่ใน ในไพ่เนี่ยเขาบอกว่าคุณจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะ ซึ่ง ซึ่งมันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่คุณอาจจะต้องได้ตัดบางสิ่งบางอย่างออกไป เพื่อมาจับงานหรือจับอะไรที่มันเป็นรูปธรรมนะคะ เป็นผลประโยชน์หรือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนลงแรงนะคะ ลงสมองลงสติปัญญาทั้งหลายแหล่ของคุณเนี่ย มันสามารถที่จะ เอ่อ เกิดผลแล้วเป็นที่ประจักษ์ชัดกับสายตาคนทั่วๆไปนะคะ ชาวราศีเมษในเดือนนี้ในช่วงต้นเดือนให้กลั่นกรองวิเคราะห์นะคะ ในสิ่งที่คุณจะเลือกและคุณสิ่งที่คุณจะ เอ่อ ยอมปล่อยมันไปนะคะ เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ซึ่งในปลายเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์สูงเลยนะคะ ที่จะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปหรือได้เดินทางไกลหรือบางท่านอาจจะได้ถึงขั้นเที่ยวต่างประเทศนะคะ หรือมีชาวต่างชาติหรือพบปะกับการต่างประเทศมากขึ้นเกี่ยวกับคนต่างชาติด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีความที่คุณอาจจะต้องหันกลับมาดูแลคนรัก เราก็จะกลับมาพูดถึงเรื่องคนรัก บางครั้ง เอ่อ การทำงานมากๆแล้ว คุณก็ไม่มีเวลาให้กับคนที่คุณรักอะนะคะ บางครั้งแล้วการไม่ได้สื่อสารกัน หรือการสื่อสารกันน้อยเกินไป การให้เวลากันน้อยเกินไป มันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าคนรักของคุณหรือตัวคุณเอง ถ้าเป็นตัวคุณเอง คนรักทำงานมากเกินไป ก็อาจจะ เอ่อ ต้องใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ แต่ในเรื่องความรักไม่ได้มีปัญหา เพียงแค่แม่หมอบอกว่า เอ่อ ให้หันหน้ามาใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ มีเวลาไปเที่ยวด้วยกันนะคะ พักผ่อนแฮปปี้กันบ้างนะคะ ไม่ใช่ขลุกทำแต่งานกัน แล้วก็ เอ่อ ทำให้ไม่มีเวลาให้ซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนเราจะมาดูไพ่เสนอแนะนะคะ ไพ่สนับสนุนนะคะว่าจะแนะนำอะไรของให้ชาวราศีเมษกันได้บ้างนะคะ อืม ในไพ่สนับสนุนเขาก็บอกว่าให้คุณน่ะ ยอมที่จะถอยออกมาจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ มองยอมถอยออกมาแล้วมองกลับเข้าไปว่าสิ่งนั้นอ่ะ คุณควรที่จะทุ่มเทไหมนะคะ แล้วคุณก็ควรให้ เอ่อ ให้คุณยอมรับความเป็นจริงว่าสิ่งใดที่คุณทำได้ สิ่งใดที่คุณทำไม่ได้ และให้คุณอยู่กับมันนะคะ หรือคุณควรหยุดพักวางแผนนะคะ หยุดพักวางแผนงานสำหรับงานของคุณตัวคุณนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆที่ตอนนี้อยู่รอบๆตัวคุณควรที่จะจัดสรรใหม่ทำให้ถูกต้องนะคะ และเพื่อการที่จะอยู่ อยู่อย่างความเป็นตัวเองนะคะ ตอนนี้เหมือนกับคุณทุ่มเทอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว คุณสูญเสียความเป็นตัวเอง สูญเสีย เอ่อ เวลาไปมากนะคะ แต่ว่าโดยไพ่หลักแล้วเนี่ย ชาวราศีเมษในช่วงต้นเดือนก็ต้องระมัดระวังเรื่องการทำงาน เรื่องการลงทุนน่ะนะคะ แม่หมอย้ำอีกทีหนึ่งเรื่องการลงทุน เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ ถ้าจะลงทุนอะไรเพิ่มนะคะ รอให้ผ่านวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วนะคะ ถึงเริ่ม เริ่มลงทุนใหม่ หรือว่าเริ่มที่จะมองสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เริ่มลงมือได้ อะไรที่ไม่สำคัญสำหรับเราหรือเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ ให้ตัดทิ้งไปซะนะคะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ ในเรื่อง เอ่อ คนรอบตัวก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ยกเว้นว่ากับคนรักคุณใส่ใจกันบ้างนะคะ ใส่ใจกันบ้างก็จะดีขึ้น แต่ความรักไม่ได้เหินห่างหรอกค่ะ เพียงแต่ไม่มีเวลาที่จะ เอ่อ ให้กันและกันเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณเห็นทางออกอะไรชัดขึ้น เมื่อคนที่คุณปรึกษาก็คือคนที่คุณรักแล้วก็รักคุณนะคะ หันหน้าเข้ามาคุยกันว่าเราจะเอายังไงกันดีนะคะ ในเรื่องของกิจการงานต่างๆนะคะ ถ้าใครทำร่วมกันอยู่แล้วก็ เอ่อ อาจจะต้อง ต้องใช้เวลาในการ ที่ว่าอะไร ใช้เวลาในการประมวลภาพ ประมวลผลงานน่ะนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย คุณค่อนข้างทำงานหนักอะนะคะ Make Money นะคะ Ace of Pentacles แปดเหรียญนะคะ กำลังมุมานะ กำลังทำงาน กำลังสร้างสรรค์ แล้วก็เก็บเงินเก็บทองอย่างดีเลย ถึงแม้ว่าบางอย่างมันไม่ได้ส่งผล แต่สิ่งที่มันส่งผลอะ มันก็ส่งผลเห็นได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีเมษอยากจะทำอะไรสักอย่างในตอนนี้ก็คือทำสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งขยายไปในเรื่องอื่นดีกว่า แม่หมอว่านะคะ จะทำให้คุณน่ะเห็นเงินมากขึ้นแล้วก็โดดเด่นในกิจการนั้นๆ โดดเด่นในงานนั้นๆ แล้วคุณก็จะเป็นที่รู้จัก กว้างขยายออกไปมากขึ้นนะคะ ในทั่วโลกในโลกออนไลน์นะคะ หรือใน แวดวงที่เขาเอ่อ ใช้ เขาเรียกว่าแวดแวดวงหรือวงการของคุณนะคะ จะรู้จักคุณมากขึ้น คุณจะเติบโตและเป็นที่รู้จัก คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ ชาวราศีเมษแค่ระมัดระวังในเรื่องของ บริวารนะคะ แล้วก็การลงทุน ถ้าตัดปัญหาเรื่องนี้ได้ ชาวราศีเมษก็ผ่านฉลุยเลยนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ ก็ขอให้ชาวราศีเมษประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานและความรัก ให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ